พีคมาก ฝ้าจางใน 7 วัน
ก่อนหน้านี้คือหน้าโกมีปัญหาหนักมากค่ะ ฝ้าขึ้นเต็มใบหน้าเลย หน้าหมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอ จนโกได้มาเจอเซรั่มฝ้า Amherb จนได้ลองใช้นี่คือผลการใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ของโกค่ะ ซึ่งโกศึกษามากระบวนการฝ้ามี 4 ขั้นตอน การที่จะแก้ไขปัญหาฝ้าจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่สามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีส่วนเกิน ที่ใต้ชั้นผิวหนัง เพื่อแก้ปัญหาถึงต้นตอของปัญหาฝ้าค่ะ วงจรที่ 1 ฝ้าเกิดจากมลภาวะแสงแดดและความเครียด ซึ่งเขาจะมีสาหร่ายแดง ดูแลการอักเสบของผิวทำให้สร้างเม็ดสีน้อยลงทำให้ผิวกระจ่างใส
ไนอะซินาไมด์ วิตามิน B3 ช่วยให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใส
ควบคุมความมันค่ะ
วงจรที่
2 การสร้างเม็ดสีในชั้นผิว ซึ่งเขาจะมีอนุพันธ์ของวิตามิน A ที่ช่วยดูแลริ้วรอย ช่วยลดการสร้างเม็ดสีทำให้ฝ้ากระต่างๆ ดูจางลงค่ะ แอลฟาอะบูตินช่วยให้ผิวกระจ่างใส ฝ้ากระดูจางลง วงจรที่ 3 การตัดการส่งเม็ดสีเมลานินขึ้นชั้นผิวด้านบน ซึ่งสาหร่ายแดงอนุพันธ์วิตามิน A แอลฟาอะบูตินจะดูแลในวงจรนี้ค่ะ วงจรที่ 4 ฟื้นฟูผิวใหม่ ผลัดเซลล์ผิวเก่า ซึ่งมีเรตินอลในรูปแบบ encapsulate ความเสถียรเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพ เพราะจะค่อยๆ ปล่อยสารออกมาช้าๆ เพื่อลดการระคายเคืองผิว ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยดูแลฝ้ากระจุดด่างดำให้ดีขึ้น ใน Amherb คือเซรั่มที่มีครบทั้ง 4 ขั้นตอน พร้อมตัดวงจรฝ้าถึงต้นตอเลยค่ะ ที่สำคัญทางแบรนด์เขามีผลการทดสอบจริงกับอาสาสมัครที่ได้ลองใช้พบว่า 97% เห็นผลว่าฝ้าจางลงใน 7 วันเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง ใครที่อยากให้ฝ้าจางลง 7 วัน
เปิดใจลองเซรั่ม Amherb นะคะ จากใจคนที่ได้ลองแล้วพบว่าดีจริง ไปตามกันได้เลย